เปิดภาพมาก็มาอยู่ใต้ฮ่มมะกอกพี่น้อง มาเก็บมะกอกไปฝากยายตา เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้มะกอก มีก็เก็บมาฝากแหน่เพิ่นว่าหึมันก็บ่อึดแล้วมะกอก เอ้า กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกะยินดีเข้าสู่ช่องลุงไลบ้านนาคือเก่าคือเดิม มาเก็บมะกอกพี่น้อง เอาไปฝากยาย ตายาย มาเก็บมะกอกพี่น้อง โอ้ย หลายมีแต่มะกอกเต็ม พี่น้องเอ้ย หลาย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 มีแต่มะกอกเต็มเดิน มันบ่มีผู้มากินเก็บไปฝากยาย สองตายายเพิ่นทำหัวทำสวนอยู่หั่นโอ้ย หลายคักมาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้มะกอก หลายคัก ต้นบักใหญ่อื้อหือจังได๋สิกินเบิด เน่าเบิดแล้วต้นใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าในสวน ต้นใหญ่ต้นสูง โอ้ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสลุงไลก็อยู่หัวอยู่สวน เก็บได้แล้วเนี่ยก็สิเอาไปต้อนเพิ่นพุ้นละ อยู่สวนเพิ่นพุ้นละหน้าเพิ่นหม่องปลูกผักปลูกหญ้าพุ้นละ ข้าวเดียว เต็มถุงแล้ว มะกอก ไป เอาไปส่งเพิ่นนำกันบาดนี่ ไปให้สองตายาย โอ้ สองตายายสิกินเบิดอยู่บ่บาดนี่ ไปพ้อกันอยู่สวนตายายเลย ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวนตายาย ไป ไปเบิ่ง มา มากอก เอามากอกมาส่งเพิ่นก่อน สองตายาย อ้าว เออ มากอก กินลงไป สองตายายบาดนี่ คือบ่เห็นผู้ใดน้อ ไปไสน้อ สองตายายนี่น้อ ไปไสน้อ คือมิดคือมีแท้
ท่านไปอยู่ที่ไหน ทราบแต่ว่าท่านปรินิพพานนานแล้ว และผมก็ไม่ทราบว่าพระอรหันต์ที่ท่านปรินิพพานแล้วนั้น
อือหือ
ทราบได้ต้องเป็นพระอรหันต์ครับ
กำลังงามแล้วกะหล่ำ
พระอินทร์เป็นพระอรหันต์อย่างนั้นหรือ ผมหมายถึงว่าพระอินทร์องค์ที่เนรมิตต้นนารีผลนะครับ
กำลังงาม กำลังงาม คือบ่ทันได้หดน้ำน้อนี่เนาะ
ของพระเจ้าอนุโธทนะ
หึ คือบ่ทันได้หดน้ำบ่
โอ้ยยังอยู่เบิ่งมือมีแต่ขี้หมูขี้หมาอ่า
โอ้ อ่อนซ้อนผักหอมอันนี้เด้
เก็บเอาโลดเอามากิน
บ่อยบ่มีแนวใส่ อื้อ อ่อนซ้อนผักอันนี้ เออเออเออ อืม ขยันอีหลี สองตายายนี่
บ่ได้อัน
บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ
บ่ได้ลงตลาดมื้อนี้
บ่ เก่งเก่งเก่งจะแม่นดุขยันมันอีหลี สมอายุปานนี้ก็บ่ได้อยู่ได้เซาบ่ได้พักได้ผ่อนเนาะ
ไม่พักผ่อนไปในตัว
อืม <laughs>
พระได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า
โอ้
ให้เป็นเอตทัคคะในทางทิพยจักษุ
ตา
เตรียมดามเด้
ตาเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังงงบงำงับอยู่พุ่น
ใจมากครับ ถ้าผมเล่าก็กลัวว่าจะใช้เวลามากเกินไป หลวงพ่อยินยอมให้ผมผ่านารีผลหรือยังคะ เขาทวงถาม
โอ้ปลูกใหม่ติอันนี้ติ
ท่านพระครูเหมือนพูดเข้าที จึงตอบว่า
แปลงผักบัวปลูกใหม่
อาตมาขอไปคุยกับเขาก่อน ถ้าเขายอม
แปลงผัก
อาตมาก็ไม่ขัดข้อง แต่ถ้าเขาไม่ยอม
ปลูกใหม่
อาตมาก็จนใจ
อันนี้อันนี้บ่โบงนะ
พูดพลางลุกจากอาสนะและเดินขึ้นไปยังชั้นบนของกุฏิ
เออ
โบงโบงแล้วก็เอาขยายไปลงหลุมแม่นบ่
เพื่อจะลา
เออ
หมอเข้ามาขอผ่าตัดแน่
หลุมแล้ว
จะให้เขาผ่าไหม สาวโสภาสองนาง ซึ่งนั่งประนมมืออยู่รอบทางตอบพร้อมกันว่า
ย่างเกิด
อันนี้ผักแปลงสิเฮ็ดแปลงหยังซะอันนี้
ผ่าได้เจ้าค่ะ
ปลูกผัก
แต่อนุญาตให้ผ่าได้ร่างเดียว
ผักหยังสิปลูกผักหยังอันนี้
หลวงพ่อต้องอย่าให้เขาผ่าทั้งสองร่างนะเจ้าคะ
กาดแล้ว
ปลูกผักกาด
ทำไมยอมง่ายจริง
ลาบฟักก้อยไปซั่นแหละ
เห็นเขาหล่อใช่ไหมล่ะ
เบิดเท่านั้นติ
กับป่นกับแจ่ว
ท่านเย้าสาวโสภา
อื ม
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
สิบ่พอขายเด้อ
แต่เรารู้ว่าถ้าไม่ยอม
จักเพิ่นฟังอีหยัง
พวกเขาบุกรุกขึ้นมาบนนี้แน่ คนยุคนี้เขามีแต่ความ
ตากำลังทำแปลงผัก อืมสถานที่มันละกว้างแท้เนาะ
ว้าย แต่บ่มีแห้งเลย
เอาเอาสู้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  อืมนี่มือเลี้ยงแดดอ่อนๆตัวมันละคักแท้
เออ จังเว้นผัดฮ้อนหลาย
ผักบัวน่ะพอได้กินอยู่เก็บเอาโลด
บ่
ไม่ได้ใส่ป่น
บ่ได้เก็บบ่ได้เก็บ อัน เอามะกอกมาฝากเด้อ
อ้าวเอาไว้ใส่เนาะหั่นนี่ ที่ว่าได้บ่เห็นจนว่าเน่าก็บ่ได้กิน
ห้วยถุงบักใหญ่หนึ่ง สิบ่เห็นสิไปใส่หาแนวถ้ามาตำใส่รถเจ้า
ทั่วแล้วเนาะ ตำบักทั่วเนาะมันจะกินกับบัก
ตัวเปียที่
เอ
กอก
อ ถ้าหาแนวมาตำใส่รถเอามาถุงบักไงโอ้ไม่หยังอ่ะนะ บักแตง
แตงมาฟักแล้ว
เอาขยายไปฮอดไสเลย
โอ้ยปลูกเบิดแต่มันหั่น
ตายบ่
ตายถึงบ่เกิดพร้อมมันแห้ง
โอ้
ปลูกเบิดบ่แม่นน้อยๆเด้
ดินคูนบ่นี่
เออ
ดินคูนบ่
แต่ว่ามัน เลยอะ
ขี้ดินน้องบึงน้องน้องอันนี้บ่
เออดินหนองเฮาแต่กี้เด้
เอ
เขาหล่อหนองแวง
อ
พอมันสิ แห้ง แห้งไว
มันแห้งไวเนาะดินอันนี้เนาะ
คือดินนั่น ไถนาเด้
อืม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 คัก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 โอ้กำลัง มาเบิ่งพี่น้องโบง ผักผักกาดซอยบ่อันนี้ ผัก
ขึ้นมาใช้ที่โซแดน
ผักกาดซอย
ที่ของแม่
อืม
พื้นเก่งอีหลีนี่ฝาน่ะแม่
อันนี้แม่นหยังสันกำลังออกนี่
นั่น
หึ
ต้นหอม ที่
ต้นหอมชีบ่นี่
เออ ที่หอมไทยหอมหยัง
อืมสิได้ผลแล้ว
หอมหยังเขา
สิได้ผลละสิได้ผลแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งกะหล่ำเพิ่นบานบ่โอ้เพิ่นโบ่งไว้ โอ้กำลังขยายไปเรื่อยๆเนาะนี่เนาะ แม่นเบิดเลยตัวนี้ พี่น้องเอ้ย กำลังจะได้ผลแล้วได้กะหล่ำนี่
จักละเบิ่งไป
งาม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  โอ้หลายเติบหลายเติบ มีแต่กะหล่ำทั้งเบิดตัวนี้
เป็นจังว่าเป็นมันบ่เป็นแล้วก็ ก็ว่าบ่เป็น
พูน ยายเพิ่นก็เอางอกงอกงอกเอ็ด กับผักบัว กบฝุ่นบ่
เอาฝุ่นใส่แล้วก็กบอันนั้นให้มัน
อืม
รากมันมันขึ้นยอดย่อง
มันกำ มันกำลังสิห่อละตัวนี้ต้นนี่
ใส่แล้ว
ห้วย
ฮอดอายุมันบ่
แต่ว่ามันกะ ใหญ่ซ่าอยู่เด้อันกะหล่ำนี่เนาะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นบ่
เป็นเป็นฝุ่นฝุ่นเด้อฝุ่นฝุ่น
อันฝุ่นขี้หมูขี้งัวเอามาเบิดขี้ควาย
กบ ฮะ
ขี้งัวขี้ควายขี้หมู
เออ
เอามาเบิดทุกแนว
ขี้หมูขี้หมูก็ได้อยู่ได้อล่ะ
ได้อยู่เอามาอยู่มื้อนี้ก็ได้
อืม คันขี้งัวนั่น ไปเอาอยู่สวนน่ะ
มีอยู่ดอก
ว้ายมีแล้วเนาะซ้ำสิเอามาใส่นี่
หมูจักโต
ฮะ
หมูจักโต
บ่แม่นหมูงัว บ่อยากได้ขี้งัวนี่ล่ะย่านมันแดงติ
ขี้หมูขี้งัว
พาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงผัก เพิ่น กำลัง ขึ้นมาใหม่อีกซุมนี่นะโอ้ขยายไปเรื่อยๆตัวนี้เนาะ คนเราเนี่ยอย่าอยู่กับที่แม่นบ่ ถ้าอยู่กับที่นี่บ่มีหยังนี่แม่นบ่ อืม
นอกจากเป็นมันลอกงอยๆสิ
เออ
แล้ว
ชีวิตไม่ชินต้องดิ้นไปแม่นบ่
เออ แค่นั้นแหละ
แม่นหยังโปกหยังอะ
โอ้ย
เบี้ยหยัง
กระลำแล้ว
โอ้เอาอันนี้โปกไว้บ่เดี๋ยวนี้ใบตองนี่
เออปกก่อนนี้
บ่คือบ่เอาอัน
สมมติปกตายเด้
นำบ่ โอ
มันขันหลายเข้ากาพาอันนั้นพึ่ง
้
พา แง่งน่ะ สองสามมือ้
โอ นี่บ่
ขันติดแล้วก็เออบาด
โบงไหม
เหงาเพิ่น
เอามาเอามาจำไหม
เออ มันเบี้ยมันหน่อยนะมันท่านแข็งแรง
อือหือ เบี้ยน้อยๆนี่
อืม
โอ้
มันแข็งแรง
แม่งหยังอันนี้แม่งหยังต้นหยังอันนี้หญ้าหยัง
พักเสียนน่ะดิ
ผักเสียนบ่นี่
เออพักเสียนด้วยน่ะ
โอ้ท้อมีแต่
ตั้งขึ้นด้วยน่ะแม่นมัดเลย
มี มีแต่รายการ ได้ทั้งเบิดตัวนี้
แต่ว่าบ่ให้เสียน้ำซื่อๆ แปลงเดียวเฮาเอาสองสามอย่างผลลง
แม่น ผักเสียนว่าเขาว่ามันผักหยังอันนี้วะทั้งแท้เป็นผักเสียน
กำลังขึ้นเลยเห็นบ่
อ
เออื จะนอนกับตัด
ม
อยากขั้นสมกับขั้นส่งขาย
ห่วย มันก็คักแล้วผักเสียน
ผู้รับบริอึด โลละ แล้ว ตัดเป็น
ใส่
ต้นเป็นต้น
ปุ๋ย ยอดอ่อนอุตุอาเนาะ
เออ
อุ้ยมันคักแท้
อ่ะ
คัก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 
ติดเข้าไปจะหน่อยว่า
โอ้บัดได้แท้มันเป็น ผักเสียนอันนี้เต้
เออ
ก็เท่า
ยัน
หลายเติบตัวละ
แล้วกำลังพังนะ
โอ้ พูดแม่นวัดเลย
อืม ถึงข้างเลยโอ้ยสดสดอยู่แล้ว
อื
ตัดลงไปจะได้
มปะปะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งหลายๆอย่าง
แต่ละมือนี่
คือเก่งแท้สองตายายนี่
<laughs>
บ่อยู่ซื่อๆตัว ห่วยเพิ่นมาแต่ไสซะคือมานอนอยู่บักเสียมนี่
ไม่เบือนมาทั่วที่ทั่วแดน
ห่วย
ขึ้นไปวัด ทั่ววัด
อือหืออันนี้
น้ำเนี่ยนะ
ผักบัวเริ่มโบง ขยายออกมาใหม่เนาะ
เออขยายออกเรื่อยๆ
อืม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 
กำลังสี
อันนี้แม่นหยังนี่ผัก
ทางดีเลย
ผักผักผักกาดหยังก่อนนี่
กาดนั่นนะ ยังก็ คนกินดีๆนะ
ผักกาดหยังล่ะกรอบๆแม่นบ่นี่
ยังกวางตู่นี่มันยังก็ มันสิขึ้นแบบผักกาดห่อนะ
อืม
แต่ว่าพอหลังๆโอ้
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า อันนี้นี่คือซีเมนต์สลัดเนาะ สลัดนี่คือทรงอยากออกยากๆเนาะ
คืนยากได้เพิ่นนี่
อืม
เออไปเวลา
นี่
โอ้โดน อันนี้ ติดละ หมุนคืนบาทนี่โอ้ย
สลัด
ตัวปานยัง
ใส่ สลัดอีกสลัดหนึ่งกะ กรอบๆเด้
เออ
คักขนาดอันนั้นก็ได้
ครับ
อืมเก่งเก่งเก่ง อันนี้อันนี้แหละที่เบี้ย เบี้ยกะหล่ำ
เออเบียกรับ
อืม
มีแต่ผู้จอง อยากสิพ่อกันบ่พ่อ
มีแต่คนจอง ปาทัก
ร้อยสองร้อยแน่เด้อเขาว่า
โอ้ยมันสิบ่เบิดแปลงอันนี้ซะบ่ร้อยสองร้อย
สองร้อยเบี้ยคือว่า
อืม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 
สองร้อย อันนี้แพงแพง
แพงบ่
แพงนั่นแหละกล่องหนึ่งอุ้ยบ่แม่นหน่อย
เอาเอาขุดขุดขุด
ร้านได้หน่อย
แปลงผักนะขุดขุด
อืม แล้วเป็นสิละ ดินนั่นนี่บ่
สะให้มันเสมอเสมอจะก่อนติ
เออ
สะให้มันเสมอตัวมันโนนเนาะ คือบ่ได้
เป็นนั่นดินกระด้างนี่นั่น ดินกระด้างนั่น บ่ได้อันนั้นมาใส่
เป็น ที่จริงมันก็เป็นตะปูกงามแต่ที่ขี้ดินนี่เนาะมันดินดำวะ
อืมคัน
แต่ว่าคันแหงนี่แหงเป็นตะนายโพด
แห้งขาดน้ำบ่ได้เพิ่น
ต้องเอ็ดคู่ดึงคู่มาทางพีเขาว่า
อืม คันขาดน้ำเลยไว้ไงงอก ก็คือน้ำเละตุ่มเป๊ะ
<laughs>
อืม เหนียวปานยัง
ลวดอีหยังเกเดอยู่น่ะ หึ ลวดหยังให้เกเดอยู่น่ะอยู่ตีนนั่นแล้ว เกเดอยู่นั่นแหละ
โอ้พักไว้
ฮะ
พักไว้ห้าดึงสายยางมา
อ๋อ
เอออย่างนั้นห้าเบี้ย แล้ว
สองตายายขยันแห้งคัก อืม
เฮ็ดไปได้มือละแปลงสองแปลงไปคือเลย
เก่ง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  กะลำเพิ่นผู้กัด กำลังสิได้ผลแล้ว คักละคักละคักละ
ว่า
อีก ยี่สิบวันนี้ ห่วย
อืม
สิบ่ได้เป็นต้น อยากห่อพุ่นละบ่ เนาะ
เออพูดแล้ว
อืม
ถ้าไปขึ้นแล้ว ตั้งปื้อๆแล้วเพิ่น ปลูกไปนำ ไปเรื่อยๆ อ่ามันสิห่อพร้อมกันผัด หาหม้องลงยากเด้บัด
มันสิหาหม่องลงยากบ่
เออทยอยทยอย
มันบ่ยาก มันมันบ่ยากดอกขอแต่ให้มันมีของ
<laughs> ย้านแต่บ่มีนั่นล่ะติ
บ่ต้อง บ่ต้องอุกลงตลาดโลดคันจริง
เออ สิยากหยัง
รับรอง อืม
บ่ยากดอก
ขันมันได้ผลละ ผลนะมันได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามัน ป่านนั่นล่ะ เป็นรูปเป็นร่างออกพอแห้งล่ะ บ่ได้มันสิไปใส่ ฮะ
ได้เวลา
สุดยอดเลย เก่งๆขยันหมั่นเพียรปานนี่ บ่อึดอยู่อึดกินดอก ยายก็นั่งก็ซออยู่ผู้ กบ อัน หมาก ผักบัวเพิ่นเนาะ เออเก่ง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 
บัวใส่ลาบ ก้อยใส่ หอมแล้ว
โอ้ขายคำละบานฮะ จบคลิป เอาหมากกอกมาส่งสองตายาย พอดี พา พี่พาน้องมาเบิ่งผัก เพิ่น ขยายออกมาเรื่อยๆ เอ้า สำหรับคลิปนี้ ก็ จบไว้ส่ำนี้ ขอขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชม ค่ำแล้วไปไปแล้ว สวัสดีครับผม